สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง หก สิ่งที่คุณต้องทำให้สวนทางกับคนอื่นนะครับ คนจำนวนมากจะพบว่าตัวเองนั้นจดจ่ออยู่กับแง่ลบของชีวิตแทนที่จะมองในแง่บวก การเข้าใจว่าทำไมคนเราจึงมีแนวโน้มที่จะทำแบบนี้ และเรียนรู้วิธีที่จะต่อต้านมัน มันจะช่วยปลดล็อกความคิดของคุณ แล้วก็เตรียมคุณให้พร้อมมากขึ้นในการสร้างและก็ฝึกฝนความคิดที่จะมองหาแต่สิ่งดีๆที่เห็นคุณค่าของเวลาปัจจุบัน แล้วก็สร้างความยืดหยุ่นสำหรับอนาคตและความสุขของคุณนะครับ ถ้าหากว่าฟังคลิปนี้แล้วอยากจะได้บทความตัวหนังสือไปอ่านในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ ก็สามารถที่จะดูวิธีการขอไฟล์ตามที่ได้เขียนเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ หก สิ่งที่คุณต้องทำให้สวนทางกับคนอื่น ข้อ หนึ่ง ผู้คนในโลกมีแนวโน้มที่จะขุดคุ้ยเรื่องลบๆในตัวเองขึ้นมาคิดแบบไม่รู้จบ คิดมากเกินไปเกี่ยวกับทุกสิ่งนะครับ นิสัยทั่วไปของคนเราก็คือการคิดมากเกินไปในทุกแง่มุมของชีวิต เราจะจำสิ่งที่แย่ๆ แล้วก็เอาไปคิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ถึงแม้ว่าเรื่องนั้นๆจะผ่านไปหรือว่าจบไปนานแล้ว เราเพ่งมองปัญหาที่มีในตัวเอง และในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ซึ่งทำให้ข้อบกพร่อง จุดอ่อน และอุปสรรคที่เรามีมันขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว การคิดมากเกินไปมันสร้างภาระทางจิตใจที่หนักอึ้ง ทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราขาดหายไปมากกว่าสิ่งที่มาเติมเต็มจิตใจของเรานะครับ เพื่อที่จะเอาชนะความคิดที่จดจ่ออยู่กับด้านลบนะครับ ให้เราเริ่มต้นด้วยการฝึกสติเพื่อให้มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ เตือนตัวเองว่าไม่จำเป็นจะต้องคิดวิเคราะห์ทุกอย่างอย่างละเอียดอยู่ตลอดเวลานะครับ ตัวอย่างเช่นแทนที่จะคิดมากเกินไปเกี่ยวกับงานในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ให้ทำงานตรงหน้าไปทีละขั้นตอน โดยมีสติและสมาธิอยู่กับงาน หรือการกระทำเล็กๆน้อยๆในแต่ละครั้งนะครับ ลองเขียนบันทึกสิ่งที่คุณขอบคุณทุกวัน มันช่วยสร้างสมดุลให้กับจิตใจของคุณได้ การเขียนสิ่งดีๆ สามถึงห้า อย่างลงไปทุกวัน แม้มันจะเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยก็ตาม มันจะช่วยตั้งโปรแกรมสมองของคุณใหม่ ให้คุณเป็นคนที่มองหาสิ่งที่ดีจนพบ แทนที่จะมองหาแต่สิ่งที่แย่ๆไปโดยอัตโนมัติ อีกวิธีหนึ่งที่เป็นประโยชน์ก็คือการปรับกรอบความคิด เมื่อคุณจับได้ว่าตัวเองคิดมากเกินไป ก็ให้เปลี่ยนกลับมาถามตัวเองทันทีว่าวิธีที่เรียบง่ายที่สุดในการมองสถานการณ์นี้คืออะไร การเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยลดความต้องการที่จะขุดคุ้ยมุมลบในใจ และก็ช่วยให้คุณมองสถานการณ์ต่างๆด้วยมุมมองที่เบาสบายและเป็นบวกมากขึ้น นานๆเข้านิสัยที่ทำแบบเล็กๆน้อยๆนี้จะค่อยๆฝึกจิตใจของคุณให้จดจ่ออยู่กับสิ่งที่มีค่าในเวลานั้นแทนที่จะสร้างเรื่องคิดมากที่จะทำให้คุณกังวลอย่างไม่รู้จบนะครับ ข้อ สอง ผู้คนทั่วไปมักจะยอมให้ตัวเองนั้นใช้อดีตมาทำลายทัศนคติในปัจจุบันของตัวเองนะครับ หลายคนปล่อยให้ความผิดพลาดหรือว่าความล้มเหลวในอดีตเข้ามาครอบงำปัจจุบันโดยไม่รู้ตัว พวกเขาใช้ความทรงจำแย่ๆร้ายๆมาบั่นทอนคุณค่าในตัวเอง และก็บั่นทอนความมั่นใจในตัวเอง นิสัยนี้มันสามารถที่จะขุดหลุมฝังตัวเองได้อย่างเหลือเชื่อ มันทำให้คุณติดอยู่ในวังวนแห่งความไม่มั่นใจในตัวเอง มองว่าอดีตเป็นตัวทำนายผลลัพธ์ในอนาคต ความจริงแล้วคุณสามารถนิยามคำว่าอดีตเสียใหม่ ให้มันมีความหมายว่ามันเป็นแหล่งที่มาของภูมิปัญญา แล้วก็ความยืดหยุ่นของคุณ มากกว่าที่จะเป็นที่มาของความเสียใจและความทุกข์ทรมานนะครับ ให้เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนความผิดพลาดในอดีต ให้เป็นบทเรียนมากกว่าที่จะมองมันเป็นความล้มเหลว สำหรับความทรงจำอันยากลำบากแต่ละบท ให้ถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไรและมันช่วยฉันได้อย่างไรในวันนี้ การเปลี่ยนโฟกัสนี้จะเปลี่ยนประสบการณ์ที่เจ็บปวดให้กลายเป็นทรัพย์สินของคุณ ทำให้อดีตกลายเป็นสิ่งที่กลับมาสนับสนุนคุณแทนที่จะเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้นะครับ การฝึกจินตนาการสามารถที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติของคุณได้อย่างยอดเยี่ยม ลองนึกภาพตัวเองทำเป้าหมายสำคัญได้สำเร็จ หรือว่าเผชิญกับความท้าทายใหม่แล้วก็เอาชนะมันได้ ลองจินตนาการถึงความมั่นใจที่ได้มาจากบทเรียนในอดีต ฝึกพูดยืนยันเชิงบวกกับตัวเองอย่างเช่น ฉันไม่ได้ถูกกำหนดด้วยอดีตของฉัน ฉันกำลังสร้างอนาคตของตัวเองในตอนนี้ เพื่อสร้างทัศนคติที่ไปข้างหน้าเสมอ อีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือการกำหนดเป้าหมายเล็กๆที่คุณทำได้อย่างแน่นอนแล้วก็ลงมือทำเป้าหมายนั้น มันจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ในทันที ความสำเร็จเล็กน้อยจะช่วยสร้างความสามารถในปัจจุบันนี้ของคุณ ช่วยให้คุณปลดปล่อยจากการยึดมั่นอยู่กับความล้มเหลวในอดีตที่คุณอาจจะมีอยู่ ด้วยความพยายามอย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าตัวเองนั้นเห็นคุณค่าของปัจจุบัน และตัดสินใจโดยพิจารณาจากตัวตนของคุณในวันนี้ ไม่ใช่จากตัวตนของคุณเมื่อวานนี้นะครับ ข้อสาม ผู้คนมักจะมีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับความโชคร้ายและความเจ็บปวดในชีวิต หลายคนมองความเจ็บปวดและความโชคร้ายว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่พวกเขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เชื่อว่าตัวเองโชคร้ายตลอดชีวิต ความเชื่อนี้นำไปสู่การก้มหน้ายอมรับสิ่งที่เป็นทุกข์ สิ่งที่แย่ หรือว่าสิ่งที่ไม่สบายใจอย่างหมดอาลัยตายอยาก ทำให้เกิดทัศนคติเชิงลบที่มองว่าการมองโลกในแง่ดีเป็นวิธีคิดแบบโลกสวยที่ไร้สาระและเป็นไปไม่ได้ เพื่อที่จะเอาชนะความเชื่อนี้คุณจะต้องเปลี่ยนไปคิดว่าแม้ว่าความยากและท้าทายในชีวิตจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าความทุกข์หรือความไม่สบายใจก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการบอกให้ได้ว่าเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกติดขัดหรือว่าเครียดอย่างต่อเนื่อง และตรวจสอบว่าทำไมคุณจึงรู้สึกไม่มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น บ่อยครั้งขั้นตอนแรกสู่การมีทัศนคติที่ดีขึ้นก็คือการตระหนักว่าคุณมีอำนาจที่จะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของคุณให้ดีขึ้นได้นะครับ การพาตัวเองออกมาจากความเชื่อที่ผิดในเรื่องของความโชคร้ายและความเจ็บปวด ให้ฝึกจำกัดวงให้กับสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจหรือความทุกข์นะครับ ตัวอย่างเช่นจำกัดเวลาที่ใช้ไปกับการครุ่นคิดถึงความคิดที่ทำให้เกิดความกังวล ลองกำหนดเวลาสำหรับความกังวลแล้วก็ทำให้มันสั้นลง เช่นให้เวลาตัวเองห้านาทีสำหรับคิดเรื่องแย่ๆที่ทำให้กังวล และจากนั้นก็เปลี่ยนไปทำสิ่งอื่นๆที่เป็นด้านบวกทันที เพื่อให้คุณไม่มีหรือว่าไม่เหลือเวลาที่จะไปกังวลอีกต่อไป การฝึกทำแบบนี้สามารถช่วยลดความวิตกกังวลที่ครอบงำชีวิตของคุณได้ เทคนิคอื่นๆอย่างเช่นการทำสมาธิเจริญสติและการหายใจเข้าลึกๆยังช่วยให้คุณรับมือกับความเจ็บปวดและทำให้ระบบประสาทของคุณนั้นสงบลงทำให้เกิดความสงบในจิตใจ ขอให้จำไว้ว่าประสบการณ์ที่ไม่สบายใจแต่ละครั้งที่คุณเผชิญและเอาชนะมันได้มันจะสร้างความยืดหยุ่นให้คุณ ช่วยให้คุณเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคตด้วยมุมมองที่สงบนิ่งและก็มั่นคงมากขึ้น คุณจะค่อยๆพบว่าความไม่สบายใจจะไม่มีอำนาจเหนือคุณและความรู้สึกมั่นคงภายในจะเข้ามาแทนที่นะครับ ข้อสี่ ผู้คนมักจะมองเส้นทางที่ตัวเองไม่ได้เลือกเดินว่าเป็นเส้นทางที่สวยหรูแทนที่จะมองสิ่งที่ควรทำเพื่อให้เส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินสวยงามที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จิตใจของคนเรามักจะเพ้อฝันถึงความสวยงามของสิ่งที่คนอื่นทำ จินตนาการถึงสิ่งที่เพ้อฝันหรือว่าสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแทนที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าตัวเอง ความคิดที่ว่าหญ้าในสนามบ้านคนอื่นนั้นมักจะเขียวกว่าบ้านเราทำให้เราเพ้อฝันถึงชีวิตในเวอร์ชั่นสมมุติที่อาจจะให้ความรู้สึกว่ามันช่างสมบูรณ์แบบเสียจริงๆและทำให้มันพรากความสุขจากสิ่งที่เรามีหรือว่าเราเป็นอยู่ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของความคิดที่สุดอันตรายนี้ให้คุณเริ่มต้นด้วยการชื่นชมปัจจุบันของคุณสร้างนิสัยประจำวันในการบอกข้อดีและความสุขที่ไม่เหมือนใครของสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในทุกวันนี้ เปลี่ยนโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณสามารถทำได้อย่างจริงจังเพื่อทำให้เส้นทางของคุณดีขึ้นแทนที่จะเพ้อฝันถึงผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปในเส้นทางของคนอื่นนะครับ การลงมือทำมันเป็นยาแก้ความเสียใจที่มีประสิทธิภาพมาก ตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้ซึ่งมันสะท้อนถึงค่านิยมของคุณ และนำคุณไปสู่วิสัยทัศน์ของชีวิตในอุดมคติ แทนที่จะมัวสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า ก็ให้ถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันสร้างหรือว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่เริ่มต้นโครงการที่อยากจะทำอย่างสุดหัวใจหรือว่าให้เวลาคุณภาพกับคนที่คุณรักมากขึ้น การทำสิ่งเหล่านี้จะทำให้ปัจจุบันของคุณนั้นมีจุดมุ่งหมาย เตือนตัวเองว่าการก้าวไปข้างหน้าแต่ละก้าวจะทำให้เส้นทางที่คุณเดินอยู่นั้นสมบูรณ์มากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปวิธีนี้จะช่วยปลูกฝังทัศนคติที่ชื่นชมสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่และเดี๋ยวนี้ ทำให้มีพื้นที่น้อยลงสำหรับความเสียใจที่มาจากการคิดถึงสิ่งต่างๆในเส้นทางที่เราไม่ได้เลือกจะทำมันตั้งแต่แรกนะครับ ข้อ ห้า ในที่สุดแล้ว เวลาที่คุณไม่ได้ใช้ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง จะตามทันและมาจัดการกับคุณ การล้มลงจะเจ็บปวด และความรู้สึกด้านลบจะเกิดขึ้นมากมาย เมื่อเวลาผ่านไปการไม่ยอมพัฒนาตัวเองตั้งแต่แรกมักจะนำไปสู่ความเสียใจภายหลัง ทำให้เรารู้สึกขาดหายในชีวิตและรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองนะครับ เมื่อเราพบและเข้าใจว่าเราพลาดโอกาสที่จะสร้างแล้วก็พัฒนาความสามารถใหม่ ความรู้สึกตำหนิตัวเองจะท่วมท้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งนี้กับคุณ ให้มองการพัฒนาตัวเองเป็นการเดินทางที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แล้วก็อุทิศเวลาเพียง สิบ หรือ สิบห้า นาที หรือ สามสิบ นาทีต่อวันให้กับทักษะหรือว่าสิ่งที่คุณสนใจ อย่างเช่น งานอดิเรกใหม่ ทักษะในอาชีพใหม่ หรือแม้แต่สิ่งที่คุณหลงไหลเป็นการส่วนตัวนะครับ การค่อยๆทำขั้นตอนเล็กๆ จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันทำสำเร็จได้ ไม่ยากเกินไป เพื่อหลีกเลี่ยงกับดักของการผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมทำ ก็ให้ผูกเป้าหมายการเรียนรู้ของคุณเข้ากับจุดประสงค์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกว่า ให้คุณถามตัวเองเสมอว่าทักษะนี้จะทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นได้อย่างไร การมีคำตอบอยู่เสมอว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นได้อย่างไร มันจะช่วยรักษาแรงจูงใจของคุณเอาไว้ได้ ให้รางวัลกับตัวเองเมื่อคุณทำเป้าหมายเล็กๆน้อยๆได้สำเร็จแต่ละครั้ง เพื่อให้คุณรู้สึกถึงคุณค่าของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณก้าวหน้ามากขึ้น คุณไม่เพียงแต่จะได้มีทักษะใหม่ๆ แต่คุณยังเกิดความรู้สึกมีเป้าหมาย แล้วก็มีคุณค่าในตัวเองอีกด้วยนะครับ ด้วยการยึดถือการเรียนรู้และฝึกฝนความสามารถใหม่ๆ ให้เป็นนิสัยที่ต้องทำตลอดชีวิต คุณก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่า ความกลัวต่อโอกาสที่พลาดไปจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ มันจะถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกอิ่มเอมและความสำเร็จของคุณนะครับ ข้อ หก ผู้คนไม่ชอบมีแผนสำรอง จงวางแผนสำรองของคุณไว้เสมอ เผื่อบางอย่างไม่เป็นไปตามแผนหลัก การเรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่สุดในการต่อต้านความคิดเชิงลบนะครับ ชีวิตไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราคาดหวัง และการปรับตัวให้เข้ากับความจริงข้อนี้จะทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระ จงมีแผนฉุกเฉินเสมอควบคู่ไปกับเป้าหมายหลักของคุณ มันจะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับผลลัพธ์ที่คุณไม่คาดคิด โดยไม่รู้สึกว่าเป็นคนที่พ่ายแพ้นะครับ การคิดถึงสถานการณ์ต่างๆหลายๆแบบเอาไว้ล่วงหน้า จะช่วยให้คุณจัดการกับความไม่แน่นอนได้ ด้วยการเตรียมใจสำหรับทั้งการพ่ายแพ้และชัยชนะในแต่ละสถานการณ์ ให้ลองนึกภาพตัวเองตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดอย่างใจเย็น การซ้อมเอาไว้ในใจแบบนี้มันจะช่วยลดความวิตกกังวลได้ แล้วก็ทำให้คุณแสดงปฏิกิริยาที่ถูกต้องออกไปเมื่อเจอเหตุการณ์จริงนะครับ นั่นคือทั้ง หก ข้อที่คุณต้องทำให้สวนทางกับคนอื่นนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะอ่านบทความหรือว่าเนื้อหาที่ใช้เป็นสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF ก็จะมีเป็นไฟล์ให้ขอเอาไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยสามารถขอได้ท่านละ หนึ่งถึงสาม อี พี รวมถึงถ้าอยากจะอ่านเนื้อหาของทุกคลิปในช่องนี้ให้ครบถ้วน ก็สามารถที่จะอ่านวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อดูรายละเอียดของการขอไฟล์บทความ และก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ